เมื่อ trump ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีนะครับ ประเทศแรก ๆ เลยที่แอดมองว่าน่าจะเดือดร้อนนะครับ นั่นก็คือประเทศยูเครนครับ ซึ่งหลังจากเฮีย trump แกเนี่ยได้มีการรับตำแหน่งนะครับ เข้าเป็นประธานาธิบดีของพ่อทุกสถาบันอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานี้นะครับ สิ่งแรกแรกๆเลยที่ทำนั้นได้มีการทำลงไปนะครับ นั่นก็คือกดปุ่มโทรศัพท์นะครับ โทรไปหาพ่อใหญ่ putin นะครับ แล้วไปคุยกันหนุงกันหนิงกันนะครับ ซึ่งเขาจะไปคุยอะไรกันบ้างนั้นนะครับ และทีท่าของพ่อใหญ่ putin นะครับ ได้มีทีท่าออกมายังไงบ้าง หลังจากที่ได้มีการโทรฮัลโหลคุยกับประธานาธิบดี trump ไปนะครับ งั้นเราก็มารับชมรับฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับ เป็นการรายงานของ Fortune News ครับ ได้มีการรายงานถึง trump นะครับที่ได้มีการต่อสายนะครับไปยังวลาดิเมียร์ putin นะครับพ่อใหญ่แห่งรัสเซียนะครับได้มีการพูดคุยกันนะครับถึงอะไรล่ะ ถึงแน่นอนเลยอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือสงครามไงล่ะครับ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ trump ก็ได้มีนโยบายนะครับแบบว่า America First นะครับประเทศไหนที่อเมริกาไปช่วยแล้วไม่ได้มีผลประโยชน์นะครับอเมริกาก็จะไม่ไปช่วยอย่างเช่นประเทศยูเครนยังไงล่ะนะครับซึ่งรัฐบาลโจไบเดนนะครับเขาก็สนับสนุนนะครับให้ยูเครนนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าว่าเมื่อมาถึงตรา trump นะครับ trump บอกว่าไม่เราไม่สนับสนุนและเราเปลืองนะครับถ้าเราไม่ได้เงินจากยูเครนเราก็จะไม่ช่วยนะครับเช่นเดียวกับประเทศไต้หวันและก็ประเทศอิสราเอลนะครับที่สหรัฐอเมริกายังช่วยอยู่นะครับเพราะว่า2ประเทศนี้ยังมีผลประโยชน์ต่ออเมริกาอยู่ยังไงล่ะครับ ซึ่ง trump นะครับเขาก็ได้มีการโทรนะครับพูดคุยกับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับนั่นก็คือวลาดิเมียร์ putin นะครับบอกกับเฮีย putin ว่า อย่ายกระดับสงครามในยูเครนได้ไหมนะเอาแค่นี้พออะไรเบาๆนะครับซึ่งอันนี้ก็คือคำพูดแอดนะแต่ไปดูคำพูด trump กันดีกว่านะครับ trump นั้นนะครับได้มีการพูดคุยกับ putin นะครับจากเมืองมาลาโกในฟลอริดานะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เพียงไม่กี่วันนะครับที่เขานั้นได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งนะครับหลังจากที่เอาชนะคู่แข่งอย่างแฮร์ริสได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวแทนของประธานาธิบดีนะครับได้มีการเลือกตั้งไม่นานนะครับหลังจากที่ AFP นั้นถามความเห็นนะครับเกี่ยวกับกรณีสงครามที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า trump นั้นได้ออกมาป่าวประกาศนะครับก่อนหน้านี้ว่าสงครามที่มันเกิดขึ้นทั่ว around the world เนี่ย trump จะทำให้มันจบลงภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับซึ่งข้ออ้างข้อมูลนะครับเกี่ยวกับบุคคลหลายคนนะครับที่ trump นั้นได้มีการโทรไปพูดคุยนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเป็นการเปิดเผยชื่อนะครับว่ามีใครบ้างรายงานนะครับ trump ได้มีการเตือนนะครับไปถึงวลาดิเมียร์ putin ถึงฐานทัพ ของกองทัพนะครับขนาดใหญ่ของอเมริกาที่กระจายตัวอยู่ในทั่วยุโรปแบบประมาณว่า อย่าให้มันล้ำเส้นมากเกินไปนะอย่าให้มันลุกลามมากไปกว่านี้เรามีกองทัพของเรานะที่พร้อมจะไปขยี้นะบีบแขนรัสเซียได้นะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับและก็แสดงความสนใจนะครับที่จะพูดคุยหารือเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ไขสงครามในยูเครนเร็วๆนี้แหละครับหลังจากที่ได้มีการต่อสายคุยกันแล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเรามากินน้ำชาคุยกันอีกสักวันนะกันนะครับ trump กับเฮีย putin อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการเลือกตั้งของ trump นั้นนะครับถูกมองว่ามีศักยภาพนะครับที่จะพลิกสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนที่ดำเนินการมาเกือบจะ3ปีแล้วนะครับเนื่องจาก trump นั้นนะครับเขายืนกรานนะครับให้การสู้รบยุติลงโดยเร็วและแสดงความสงสัยเกี่ยวกับการสนับสนุนเคียฟนะครับมูลค่าหลายพันล้านของทางประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างที่แอดบอกนะครับว่า trump เขาไม่สนประเทศไหนบนโลกนี้เลยเขาสนแต่อเมริกาประเทศเดียวนะครับซึ่งอเมริกาที่ได้สนับสนุนอาวุธอะไรต่างๆนะครับให้กับทางประเทศยูเครนเนี่ย มันก็เป็นมูลค่าหลายพันล้านนะครับ trump บอกว่าเราทำไปเพื่ออะไรนะครับนั่นแหละครับถ้าเกิดยูเครนนะครับไม่ได้รับสนับสนุนจากอเมริกานะครับก็เหลือเพียงแค่ EU ซึ่ง EU ที่สนับสนุนให้กับยูเครนเนี่ยก็ไม่ถึงครึ่งนะครับที่อเมริกานั้นสนับสนุนให้ยูเครนเสียด้วยซ้ำล่ะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสื่อของรัสเซียนั้นแสดงความยินดีนะครับกับชัยชนะของ trump โดยโฆษกของทางเครมลินนะครับดิมิทรี เบสคอฟนะครับกล่าวว่าสัญญาณเหล่านี้เป็นไปในทางบวกอย่างน้อยเขาก็พูดถึงสันติภาพไม่ใช่การเผชิญหน้านะครับซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์นี้นะครับ putin เองก็ชื่นชม trump ด้วยเช่นกันครับว่ากล้าหาญหลังจากที่มีการลอบสังหารนะครับในเดือนกรกฎาคมและกล่าวพร้อมกันว่าพร้อมที่จะเจรจากับอเมริกาแล้วครับและหาข้อยุติในสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองซึ่งตอนที่ trump ได้มีการหาเสียงนะครับ trump นั้นได้ให้คำมั่นสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับว่าจะยุติสงครามยูเครนโดยเร็วแม้กระทั่งก่อนที่เขานะครับจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมแต่เขานั้นนะครับก็ไม่เคยบอกว่าจะทำอย่างไรนะครับคือบอกว่าจะหยุดจะยุติแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันก็ต้องดูกันนะครับว่า trump นั้นจะทำได้จริงเหมือนที่พูดหรือเปล่าและเขานั้นมีวิธีการยังไงล่ะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็คาดว่าข้อตกลงใดๆนะครับที่มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจะต้องให้ทางประเทศยูเครนนั้นยกดินแดนบางส่วนนะครับที่เสียให้กับผู้รุกรานอย่างเช่นประเทศรัสเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตอนใต้หรือตอนตะวันออกนะครับต้องยกให้ทางประเทศรัสเซียอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือความคิดเห็นและมุมมองของแอดนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับที่มุมมองอย่างนี้เหมือนกันนะครับซึ่งกรุงเคียฟนะครับจะเผชิญหน้ากับปัญหาขาดแคลนกำลังคนและความไม่แน่นอนนะครับเกี่ยวกับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาแต่ก็ยังคงคัดค้านนะครับข้อตกลงดังกล่าวอย่างหนักแน่นโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ เซเลนสกี้นะครับกล่าวว่าการยอมสละดินแดนหรือตอบสนองความต้องการอื่นๆของกลุ่มหัวรุนแรงอย่างเช่น ทีมงานของพ่อใหญ่ putin เนี่ยนะครับหรือว่าทางประเทศรัสเซียนั้นนะครับกล้าขึ้นและก่อให้เกิดการรุกรานมากขึ้นนั่นเองผู้ที่คุ้นเคยนะครับเกี่ยวกับการโทรมาเมื่อวันพฤหัสบดีบอกว่า trump นั้นได้มีการหยิบยกประเด็นที่ดินขึ้นมาสั้นๆนะครับตอนที่พูดคุยกับเซเลนสกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับทั้งสองฝ่ายในสงครามได้มีการเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะที่ อาจจะเป็นพยายามสร้างอิทธิพลนะครับก่อนที่จะเจรจาในที่สุดแหละครับโดยยูเครนนั้นยึดดินแดนของรัสเซียได้บางส่วนนะครับและกองทหารของประเทศรัสเซียนั้นก็รุกคืบเข้าไปในยูเครนได้หลายพื้นที่ด้วยเช่นกันสุดสัปดาห์นี้นะครับมีการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดนะครับจากทั้งสองฝ่ายเลยนะครับโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครนนะครับกล่าวว่ารัสเซียนั้นยิงโดรนจำนวน 145 ลำไปที่ยูเครนเมื่อคืนนี้ขณะที่รัสเซียนั้นกล่าวว่าได้ยิงโดรนของยูเครนตก 34 ลำตอนที่ยูเครนนั้นจะโจมตีไปยังกรุงมอสโกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้แหละครับซึ่งมุมมองของแอดนะครับตอนนี้ที่แอดมองนะครับว่าประเทศยูเครนนั้นจะจบลงยังไงนะครับส่วนตัวแอดนะครับอันนี้ส่วนตัวแอดนะต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นความคิดเห็นและมุมมองของแอดนะครับแอดมองว่านะครับโดยหลักแล้วเนี่ย เมื่อก่อนหน้านี้นะครับในรัฐบาลโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกา โจไบเดนนะครับเขาดูแบบว่าเป็นพระเอกนะครับจะมอบอาวุธนะครับโดยที่ให้ยูเครนนั้นเป็นหนี้ไปก่อนนะครับกับสหรัฐอเมริกาแต่กลับกันครับกับ trump นี่เขาจะมองเป็น America First นะครับซึ่งประเทศใดที่ไม่ได้มีการจ่ายเงินให้กับอเมริกา อเมริกาก็จะไม่สนับสนุนประเทศนั้นซึ่งตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของยูเครนนั้นมันย่ำแย่ครับเพราะว่าโดนโจมตีและพิษสงครามนะครับที่มันยืดเยื้อเกือบจะ3ปีแล้วทำให้ทางประเทศยูเครนนั้นนะครับไม่มีงบประมาณที่จะไปซื้ออาวุธนะครับกับอเมริกาแบบที่จะใช้เงินสดอย่างเช่นประเทศอิสราเอลและประเทศไต้หวันตอนนี้ทำให้ยูเครนนั้นนะครับเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับที่อเมริกานั้นจะสนับสนุนนะครับตามนโยบายของ trump ที่ trump เคยบอกว่าจะไม่สนับสนุนให้มันเกิดสงครามนะครับซึ่งถ้าเกิดอเมริกานะครับตัดสินใจที่จะไม่สนับสนุนอาวุธนะครับให้กับทางประเทศยูเครนแล้วนะครับประเทศยูเครนนั้นก็จะอยู่ในความลำบากอย่างแน่นอนและก็จะมีหลายคนนะครับบอกแอดว่าเฮ้ยกลุ่มประเทศยุโรปนะนาโต้นะเขายังมีการสนับสนุนอยู่เลยแน่นอนครับ ทางกลุ่ม EU นะครับและก็กลุ่ม NATO นั้นยังมีการสนับสนุนอาวุธนะครับให้กับทางประเทศยูเครนเพื่อไปตัดทอนกำลังของทางประเทศรัสเซียแต่ทว่าครับอะไรต่างๆนะครับที่กลุ่ม NATO และกลุ่ม EU นั้นส่งให้กับประเทศยูเครนนะครับเอาจริงๆมันไม่ถึง 50% นะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นส่งไปให้ทางประเทศยูเครนเลยด้วยซ้ำแอดนะครับเคยทำคลิปเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับที่กลุ่มประเทศต่างๆนะครับส่งให้กับทางยูเครนเนี่ยเอาเป็นว่าสหรัฐอเมริกานะครับส่งไปถึง 67% นะครับเมื่อเทียบกับ 100% ของทุกประเทศที่ส่งไปนะครับเพื่อนๆลองคิดภาพว่าเหลือแค่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแล้วมันจะเพียงพอในการใช้งานหรือไม่นะครับเพราะว่าเจ้าใหญ่อย่างอเมริกานั้นได้มีการถอนตัวออกไปแล้วล่ะครับทำให้ข้อตกลงที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศยูเครนและก็รัสเซียเนี่ยแอดมองว่าน่าจะเป็นการยกดินแดนบางส่วนนะครับที่รัสเซียนั้นต้องการนะครับให้กับทางประเทศรัสเซียและยุติสงครามลงไปนั่นเองนะครับซึ่งเอาง่ายๆว่าข้อเรียกร้อง4ข้อที่ putin เคยเรียกร้องไปก่อนหน้านี้น่าจะไปจบลงตรงนั้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับคือความคิดเห็นและมุมมองของแอดย้ำนะครับว่าความคิดเห็นและมุมมองของแอดนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยละกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?